มิสเตอร์เกษตร Online หัวข้อณวันนี้ผมจะพูดคำว่ามากินปลาหมอกันนะจ๊ะ <laughs> คำว่ามากินปลาหมอกันนะจ๊ะหมายถึงว่าปลาหมอเนี่ยมันมีอะไรพิเศษมากกว่านั้น แต่ก่อนที่จะกินต้องมีการเลี้ยงก่อน มีการขายก่อนเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะได้อาชีพเสริมรายได้นะวันนี้มาขายปลาหมอร่วมกันครับ เรามีเพจขายปลาหมอออนไลน์ให้คุณเข้ามาร่วมแม่ค้าในชุมชน ผมอยากให้ปลาหมอที่เลี้ยงในชุมชนนะครับ กระจายอยู่ในชุมชน ไม่ได้ไปชุมชนอื่น เป็นการเสริมรายได้และสร้างอาชีพ สมมุติวันนี้มิตรเกษตร Online บ่าวเอกเมืองคอนเนี่ย ทำงานประจำ เมื่อผมทำงานประจำ ผมหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดอาทิตย์วันเดียว ผมอยากเสริมรายได้ เรารู้ว่าที่บ้านก็เป็นแหล่งชุมชน มีร้านกาแฟร้านน้ำชา ตลาดเช้าก็มี ตลาด เทศบาล ตลาดอบตก็มี ตลาดเย็นก็มี แม่ค้าขายปลาก็มีแต่ปลาหมอไม่มีติดต่อกันเข้ามานะครับ เรามีแนวทางวิธีการปลาหมอเนี่ยค่อนข้างจะจับง่ายขายง่าย ทุกอย่างมันลงตัวได้หมดครับ นี่คือการเสริมรายได้ อย่างน้อยที่สุดนะครับ จากราคาที่เกษตรกรขายให้แม่ค้าพ่อค้า มีส่วนต่าง 20 30 หรือ 40 บาท ต่อกิโลกรัมก็สามารถที่จะช่วยกันครับ ให้ทุกคนมีอาชีพและมีรายได้ ถ้าเกิดว่ามีรายได้ มีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 30 บาทต่อกิโลกรัมสมมุตินะครับ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขายสัก 10 กิโลก็ได้ 300 ครับสบายๆ ขาย 100 กิโลก็ได้ 3,000 ครับ นี่คือการเสริมรายได้สร้างอาชีพ แล้วถามว่าไม่เคยขายปลาเลยจะทำอย่างไร ขออย่างเดียวครับ ไปเรียนรู้วิธีการขอดเกล็ดปลาเป็น ไปเรียนรู้วิธีการทำปลาให้เป็น ปลาหมอเขาจะซื้อเป็นปลาเป็นไป ถ้าเกิดเป็นปลาเป็นก็ซื้อไป ไม่เป็นไรก็ชั่งกิโลตั้งตักขายไป ถ้าเกิดซื้อปลาตาย ก็คือใช้วิธีการชั่งปลา แล้วก็มันน็อกน้ำแข็งนะครับ ไม่มีการทุบหัวโป๊ะโป๊ะไม่มีนะฮะน็อกน้ำแข็งสักแป๊บหนึ่งครับ พอปลาสลบปลาตายแล้วเราก็ขอดเกล็ดเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอาแต่เหงือกออกนะฮะชุบ หันด้านชุบเอาเหงือกออก แล้วก็คลีบข้างบนนะฮะวางปึ้งปั๊บมันจะกางวุบกึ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 บนะฮะข้างล่างมันจะมีตัวคลีบสองข้างนะก็ปึ๊กปึ๊กนะฮะแล้วก็หางโชะ จบ แล้วครับ จบแล้วครับ ถามว่าทำไมจบ แล้วไส้ไม่ออกเหรอฮะดีเดิมไม่ขมเหรอปลาหมอเขาไม่เอาไส้ออก แกงเขาไม่เอาไส้ออก อยากเอาไส้ออก ไปทำที่บ้านเลย เอาไส้ออกที่บ้าน ถ้าเกิดปลาหมอมีไข่เสียดายเนี่ย นะครับ นี่คือเรื่องราวของการเสริมรายได้ ใครสนใจอยากที่จะเสริมอาชีพเสริมรายได้ ติดต่อเข้ามาลงทะเบียนนะครับ พูดคุยกัน และก็วางแผนกัน รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ เสริมรายได้สร้างอาชีพ และเชิญทุกท่านมากินปลาหมอกันนะจ๊ะ ขอบคุณครับ